สวัสดีครับ โปรมิตซูคุณบีนะครับผม ก็วันนี้มีรถมานำเสนอนะฮะ จะเป็นแคปเตี้ยนะครับ ตัวนี้ก็ออกรถอยู่ 2,900 บาทนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 8,500 xx นะครับผม ออกรถเท่านี้นะครับ จบทุกอย่างเลยนะครับเรามีบริการนะครับ ส่งฟรีทุกจังหวัดนะครับผม แล้วก็ทำสัญญาถึงที่ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้าจัดเป็นฟรีดาวน์นะครับผมออกรถ 2,900 ผ่อน 8,500 xx นะครับ ก็มีของแถมให้อีกประมาณ 10 กว่ารายการนะครับผม อันนี้ก็ล้างเข้าคาแคร์อะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะฮะ ก็เหลือแค่ลูกค้ามารับมอบพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้เช้า 9 โมง อันนี้จะเป็นรายละเอียดภายนอกนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ 650,000 นะครับ ก็เป็นตัวขายดีเลยนะครับ ก็เอาไปใช้งานได้นะครับผมเดินทางสบายมากนะฮะตัวนี้ลูกค้านะครับถ้าสนใจโปรโมชั่นพิมพ์นะครับโปรมิตซูคุณบีนะครับผมหรือที่ติดต่อได้ไลน์นะครับ BWE 7080นะครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามแคมเปญนะครับ ได้เลยนี่ฮะก็จะประมาณนี้พรุ่งนี้นะครับรอพร้อมส่งมอบครับผมสวัสดีครับ